ท่านผู้ฟังครับรัสเซียไม่พลาดการโจมตีประจำสัปดาห์หลังจากที่มีการคาดการณ์นะครับว่าช่วงสัปดาห์ทุกครั้งนี่แหละครับตอนนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละครับวันใดวันหนึ่งจะต้องมีการโจมตีขนาดใหญ่และสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นแล้วแหละครับสำหรับสัปดาห์นี้ซึ่งเกิดขึ้นในค่ำคืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์ก็คือวันนี้เลยนะครับมันมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินตู 95 จากโอเลนยานะครับและก็สนามบินแองเกล 2 รัสเซียกำลังเตรียมพร้อมที่จะโจมตียูเครนอีกครั้งหนึ่งมีรายงานการขึ้นบินส่งโดรนเข้าไปบินก่อกวนในทั่ว ประเทศยูเครนตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาสถานการณ์การยั่วยุที่เกิดขึ้นทั้งยูเครนและยุโรปตอนนี้การขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้มันอาจหมายถึงการไปก่อกวนการไปโจมตีไปถึงชาติใดชาติหนึ่งของยุโรปรวมถึงยูเครนซึ่งอาจเกิดขึ้นได้พร้อมกันท่านผู้ฟังครับมีรายงานการเตรียมตัวเครื่องบินตู 95 ถึง 8 ลำตู 160 2 ลำ ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M12 ลูกรวมถึงมิก 31 อีก 5 ลำในการปฏิบัติการล่าสุดมันมีรายงานแล้วนะครับว่าเครื่องบินตู 160 ตอนนี้ 1 ลำขึ้นบินอยู่บนท้องฟ้าและตู 95 5 ลำตอนนี้ก็กำลังร่อนอยู่ในพื้นที่ของประเทศรัสเซียกำลังเดินทางไปถึงจุดปล่อยคาดหมายนะครับว่าตอนนี้มันอาจจะเริ่มใกล้ถึงจุดปล่อยแล้วแหละครับซึ่งมันก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ซาราตอฟนะครับ ต่อจากนี้ไปช่วงเวลานับอีกไปอีก2ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงนี่แหละครับประเทศยูเครนก็จะเริ่มได้รับผลกระทบรวมถึงประเทศยุโรปซึ่งก็จะตรงเวลากับประเทศไทยช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกา 9 นาฬิกานี่แหละครับยุโรปโดยเฉพาะประเทศยูเครนนะครับรวมถึงอาจจะมีชาติใดชาติหนึ่งของยุโรปได้รับผลกระทบจากการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียในค่ำคืนนี้